เพิ่มความเรียบหรูและสง่างามให้กับห้องแต่งตัวของคุณ ด้วยกระจกตั้งโต๊ะสไตล์เกาหลีจาก OKUMI_SHOP ดีไซน์มินิมอลที่ลงตัวพร้อมฟังก์ชั่นหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการแต่งหน้า หรือใช้งานประจำวันในห้องน้ำหรือห้องแต่งตัวของคุณ รายละเอียดสินค้า ประเภท กระจกตั้งโต๊ะ สไตล์ กระจกไม้มินิมอลสไตล์เกาหลี ฟังก์ชัน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา การใช้งาน เหมาะสำหรับการแต่งหน้า ตั้งไว้ในห้องน้ำหรือห้องแต่งตัว ดีไซน์ เรียบง่ายและทันสมัย แข็งแรงทนทาน ขนาดกระจก สิบหกคูณสิบเอ็ดคูณแปด เซนติเมตร ขนาดไม้ สิบแปดคูณสิบสองคูณแปด เซนติเมตร กระจกแต่งหน้ามีให้เลือก สอง แบบ หนึ่ง พับได้ สอง หมุนได้ วิธีดูแลรักษา ใช้ผ้าที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ในการเช็ดตัวกระจกเพื่อคงความใสสะอาด กระจกตั้งโต๊ะ OKUMI_SHOP เป็นส่วนเสริมที่สมบูรณ์แบบให้กับพื้นที่ส่วนตัวของคุณ ไม่เพียงแต่เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานและความสะดวกในการแต่งหน้า แต่ยังช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับห้องของคุณด้วย สั่งซื้อวันนี้เพื่อต้อนรับความหรูหราและความสะดวกสบายในทุกๆวัน สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ